มาดูกันว่าของที่พี่ผู้ช่วยพกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง <laughs> ก็คือวันนี้จะมาดูว่าที่พี่พกอะแบบว่าติดตัวเลยมีอะไรบ้าง
เอามีโทรศัพท์มี
ใช่ อ่า
ปากกา มีอาหารแมว
มีอาหารแมว
แล้วก็อาหารมีแมวเลียด้วย
ก็คือเอาใจสุดๆอันนี้ไม่น่าใช่ของแมวแล้ว
ใช่ แล้วก็มีขนม เดี๋ยวที่สำคัญนะ มี
ว้าว มีงูมีงู
งูด้วย
อันนี้คือกระเป๋าโดเรมอนปะใช่
ใช่กระเป๋าโดเรมอน
กระเป๋าโดเรมอนเลยสวัสดีค่ะก็คือวันนี้อยากรู้ว่าแบบผู้ช่วยอ่ะพกอะไรมาบ้างขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ได้โอเค อ่ะมีอะไรบ้างอย่างแรก
มีปากกา
ปากกาพี่แค่ปากกาเหรอ
มีอันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นพระอันนี้กัดไม่เข้าใช่ไหมคะ
กันไหม
กัดไม่เข้าข่วนไม่เข้าเนอะ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
แค่นี้เหรอคะแค่นี้เลยโอเค <laughs> สำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์อะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ